สวัสดีสวีดัสจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์บ่ายๆ ว่างเว้นจากภารกิจก็มานั่งคุยกันเนาะพี่น้องคะ เป็นจั่งใดคะ แต่ว่าก่อนสิไปเว้า เมื่อคืนนี่ขอเสียงผู้ใดเข้ากลุ่มปิดเนี่ยค่ะ กลุ่มปิดไลฟ์สด เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับวงสองนะคะ แต่วงหนึ่งเขาแสดงอยู่ที่บ้านกุดน้ำใสนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เมื่อคืนนี่ก็อยู่บ่ไกลกันเนาะค่ะ แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็โทรให้กำลังใจพ่อกานต์ชัย แล้วก็พี่วัด พี่ป๋อมแปม พี่ๆทีมงานนะคะ เป็นอะไรบรรยากาศที่น่ารักมาก อีหล่าก็ขึ้นเวทีด้วยชุดสีชมพูน่ารักมากค่ะ รองเท้ามุ้งมิ้งมากเลยนะคะ เหมือนเดิม สนุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนับวันยิ่งสวยขึ้นทุกวันนะคะ สำหรับลูกสาวเราวงหนึ่งบ่ต้องเป็นห่วงนะคะ แต่มื้อนี้แม่บัวสิมาเว้าเรื่องวงสองค่ะพี่น้องคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ยกมือแหน่ค่ะ ทักทายเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีหยังกะเข้ามาคุยมาจากันได้ มีหยังมาโซเลกะโซเลกับแม่บัวได้เนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้แม่บัวไม่ได้ออกจากไลฟ์สดเลย ตั้งแต่เริ่มเปิดเพลงแรกค่ะ เปิดด้วยเพลงคายอ้อ โอ้ พี่น้องคะ ขนลุกขนชันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่าทำถึงมากแล้วก็น่ารักมาก สวยงามมาก เวทีก็สวยเกิน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ บ่กล้าให้ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันย้านผู้อื่นเพิ่นหมั่นไส้เนาะค่ะ เฮาก็ 90 กว่านี่ก็หลายแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าสวยมาก มีแต่คนเว้าเรื่องเวทีว่าสวยมาก สว่างสบายตา แบบว่า คือบ่มีหยังที่เฮ็ดให้กังขาเลยค่ะ สำหรับความสามารถของพี่วัดศิวดลนะคะ เมื่อคืนนี้ก็โชว์ทุกอย่างก็ลงตัว เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สุดยอดฝีมือดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็พ่อโจก็ไปนั่งให้กำลังใจที่หน้าเวที แม่บัวเบิ่งทุกช็อต เบิ่ง ประทับใจทุกคน ประทับใจเพลงทุกอย่าง แล้วก็เห็นความตั้งใจของทีมงาน แล้วก็แม้กระทั่งโชว์ของพี่อ๋อมแอมกับพี่ฮอดดี้ ทุกคน ทุกคนทุกโชว์เมื่อคืนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ และก็สัญญาว่าถ้าอยู่ใกล้ตรงไหนจะไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่นอนค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ช็อตที่พี่วัดออกมาโชว์เมื่อคืนเนาะ แม่บัวคิดว่าพี่วัดต้องกลั้นที่สุดค่ะ ร้องเพลงแล้วก็กลั้นที่สุด กลั้นหยัง กลั้นบ่ให้ไห้ บ่ให้ฮ้องไห้เนาะ เพราะว่าจากเราฟัง เฮาก็เบิ่งสตอรี่มาตลอดเนาะ แต่เห็นใจ เพราะว่าช่วงนี้วงเปิดวงเยอะ เพิ่นก็เว้ามาตลอดว่าแดนเซอร์บ่พอ หาแดนเซอร์บ่ครบ จั่งซั้นจั่งซี้ จนน้องนัทก็ได้ออกมาเต้นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่นก็เว้าออกมาเว้าว่าเพิ่นก็ได้ออกมาเต้นซอยวง แล้วก็เป็นอะไรที่เห็นความตั้งใจอุ้ยพี่น้องคะฟ้าฮ้อง เห็นความตั้งใจของพี่วัดศิวดล พ่อกานต์ชัยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ที่สุดเลยแม่บัวเบิ่งไปก็ยิ้มไปแล้วก็คือเบิ่งแล้วออกจากไลฟ์บ่ได้เด้ค่ะแม่บัวมาน็อกมาหลับตอนลำเรื่องค่ะ แต่ว่าก็จะเข้าไปดูต่ออีกนะคะแต่เพิ่งฟื้นมาเพิ่งทำภารกิจเรียบร้อยในวันหยุดนะคะก็มานั่งเว้ามานั่งโซเหล่กับพี่กับน้องซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ก็มาดูมาเบิ่งตอนนั้นไลฟ์สดเอ้ยมาเบิ่งตอนเต้ยลาพี่น้องคะแล้วก็เป็นอะไรที่อดน้ำตาซึมนำบ่ได้คือพี่วัดจะขึ้นมาพี่วัดจะพูดขอบคุณจะปิดทุกครั้งจะปิดเหมือน แต่เว้าบ่ได้เป็นแม่บัวก็เข้าใจว่าพี่วัดที่พูดไม่ได้เพราะอะไรมันมีแต่ความดีใจ ความปลื้มใจความดีอกดีคือสำเร็จแล้วเราทำได้แล้วอันนี้ปะพี่น้องคะเราทำได้แล้ว แล้วก็น้องกดรังสิมันคือสุดยอดค่ะพิธีกร เยี่ยมยอด10เต็ม100เลยค่ะพี่น้องคะและเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับพิธีกร
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องเด้
ด้านหน้าเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
อ
พี่น้องคะ
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเดินทางมาแต่ไกล
เป็นกำลังใจและก็หวังว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องคะสิ
นะครับผม หัวหน้าว่าสิเว้ากับพี่น้องตอนสุดท้ายบ่ได้ซ้ำ
มาจ้างงานแล้วก็สิมาจ้างการจ้างงาน เพราะว่าเหมือนยกทีมสาวน้อยหนึ่งมาครึ่งวงเลยนะคะ พี่น้องคะก็มีพี่วัดศิวดล น้องนัทสุรศักดิ์น้องมานะนะคะ แม่ๆก็น่ารักมากค่ะ แม่ๆน้องนะนัทแต่บ้านฮักศิวดลบ้านฮักน้องมานะ คือแม่บัวเคยไปเจอกันหน้าเวทีตอนที่เนาะฤดูกาลที่แล้วนะคะ ตอนน้องมานะอยู่พี่วัดอยู่ก็ คือน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเจอกันหน้าเวทีกันนั่งยิ้มใส่กันค่ะ แล้วก็ไปเจอเมื่อคืนนี้อีกนะคะ พี่น้องคะทุกอย่างคือเป็นอะไรที่แม่บัวว่าลงตู่แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้งานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปังๆดัง ๆ เนาะแล้วก็มีแม่นุชเพิ่นเข้ามาใต้คอมเมนต์ของเพจเนาะเพิ่นว่าอันถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดหรือว่าติชมจั่งใดก็เว้ามาได้แหน่เด้อค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากแม่นุช
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องเด้อ
เพราะว่าแม่นุ ชพ่อโจแล้วก็เฮียหน่อยเมื่อคืนนี้ก็
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเดินทางมาแต่ไกลนะครับผม
น่าจะลุ้นกันทุกคนดูกันทุกคนนะคะ ดูเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็
หัวหน้าว่าสิเว้ากับพี่น้องตอนสุดท้ายบ่ได้ซ้ำ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าดีใจก็คือไม่มีฝนฟ้าเลยค่ะพี่น้องคะ
ขออนุญาตพี่น้อง
เป็นบรรยากาศที่ดีมากอบอุ่นมาก แล้วก็ผู้ใดได้ไปหน้าเวทีเนาะค่ะพี่น้องคะก็ม่วนยันว่าง ยันสว่าง ยันเช้าเลยค่ะ ยันเต้ยลาเนาะเป็นอะไรที่ ตอนเต้ยลานี่จุกหลายค่ะ จุกบ่แม่นจุกย้อนเสียใจ จุกย้อนดีใจ แล้วก็ปลื้มใจ แล้วก็มาลัย มีมาลัยกันทุกๆคนนะคะ ก็ดีอกดีใจแทนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ หวังว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเล่นที่ไหน ไปร้องรำที่ไหนก็ขอให้พี่ให้น้องสนับสนุนเนาะ เพราะว่าคุ้มมากค่ะ แม่บัวว่าคุ้ม แล้วก็เพิ่นตั้งใจ พี่วัดตั้งใจ พี่วัดบอกว่า เป็นทั้งครูสอนแดนเซอร์ เป็นทั้งผู้เขียนบท เป็นทั้งผู้จัดสคริปต์ รวมอยู่ในนางหมดคนเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ และก็ผู้นำทีมงานพระเอก ผู้นำทีมงาน เสียงเจิดจรัสวัดศิวดลนะคะ สมที่พ่อโจเพิ่นเว้าเมื่อคืนเนาะ พ่อโจเป็นคนเปิดตัวพี่วัดเมื่อคืนก็ผ่านเป็นอะไรที่น่ารักมากนะคะ หายห่วงค่ะ เป็นอะไรที่หายห่วง เป็นอะไรที่ภูมิอกภูมิใจค่ะ สำหรับเจ้าของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไว้ใจได้พี่วัดดูแล แล้วก็พ่อกานต์ชัยเป็นผู้จัดการนะคะ ผู้ใดที่มีการ คันวงใหญ่บ่ว่างอะมาวงน้อยนะคะเนาะ มันไม่ใช่วงน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็วงใหญ่คือกัน แต่ราคาตะลดหลั่นกันลงมานะคะเนาะ แม่บัวว่าคุ้มค่ะ สำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เวทีพร็อพ แสงสวยมาก สีสวยมากค่ะ จั่งใดกะ เป็นกำลังใจให้เนาะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่บัวว่าฝนฟ้ากำลังสิมาแล้ว ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆของแม่บัวแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากชัย เดอะบัว JO2 Official กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ชัย เดอะบัว สวัสดีจ้า